สวัสดีครับ ตัวนี้ก็ส่งมาจากนครสวรรค์นะครับ มีรหัสหน้าจออย่างเงี้ยทำไม่แพงเพราะไม่ต้องแกะทำนะครับ ถ้าใครไม่มีรหัสจอรับจำนำเจอมา หรือได้มาไม่มีที่มาที่ไปต้องแกะทำนะครับ เพราะว่ามันจะไปติด Gmail นะครับ ไปถึงท่านก็ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เอาที่ท่านมีหรือไปสมัครเครื่องอื่นแล้วก็เอามาใส่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ผมได้ทำการ test ลอง Wi-Fi เรียบร้อยหมดนะครับ ปิดเปิดเครื่องได้ปกติ แอปธนาคารใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวไปโหลดอัปเดตจาก Play Store มาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันต่ำนะครับเวอร์ชันต่ำเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ โอกาสที่จะกลับมาล็อกน้อยมากนะครับนี่นะครับเวอร์ชันต่ำเป็น U4 นะครับ Android 14 เวอร์ชันต่ำนะครับ Android 14 เนี่ยจะโดนจับน้อยมากไม่เหมือน Android 15 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเตรียมส่งกลับนะครับ แบบเก็บปลายทางนะครับ ขอบคุณมากๆครับ